สวัสดีครับ สวัสดี FC และผู้ที่ให้เกียรติติดตามทุกท่านนะครับผมครับวันนี้ผมก็จะพามาดูรถยันมา51แรงนะครับ ตัวนี้เป็น51แรงพรีเมียมนะครับผม ตัวนี้เป็นรถปี 59 นะครับ จดทะเบียนปี 59 นะครับผม ครับก็คันนี้ มาในสภาพเดิมๆนะครับ เก็บงานแค่ กระทะล้อแล้วก็ชุดดันดินนะครับผมคันนี้ เดิมๆสวยๆนะครับ เดิมทุกจุด แล้วก็เพิ่มเติมยางใหม่4เส้นนะครับ ตัวนี้ เป็นยางใหม่ 100% ครับ4เส้นเลยครับผม ตัวนี้แค่ยางใหม่ก็ 20,000 กว่าบาทแล้วครับผม ถ้าเปลี่ยนใหม่ครับ ครับราคาเดี๋ยวมาฟังท้ายคลิปนะครับผม ราคาคันนี้ เราลองว่าถูกนะครับผม ถูกมากๆครับ เป็นรถปี 59 ครับ นี่ครับยางใหม่4เส้นครับ51แรงพรีเมียมครับผมคันนี้ก็ ครับตามสภาพครับ มีรอยบุบนิดหน่อยครับผม ตามการใช้งานนะ ถ้าจะเก็บสีเพิ่มเงินแค่ 5,000 บาทนะผม ดูชุดเบาะครับ ตัวนี้เป็นเบาะเดิมนะครับ เบาะเดิมโรงงานสวยๆนะผมคันนี้ ดูครับท่อนหลังแห้งๆนะครับผมไม่เคยแกะด้วยครับ หัวน็อตไม่เคยมีรอยขันนะครับผม รถเราเก็บพร้อมใช้งานนะครับผม คันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนซีลล้อหลังเสร็จนะครับ มี ตัวลากเสรีให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวแขนข้างตัวนี้ใส่ให้ครับ เพราะว่ายังไม่ได้ใส่ครับ พอดีว่ารีบๆนะครับ เพิ่งประกอบเสร็จนะผมเพิ่งเปลี่ยนซีลเสร็จ ก็เลยเอาลงมาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ดูแขนยกยังฟิตๆนะครับผม ดูฝาไฮยังไม่มีรอยแกะครับ เพา PTO เต็มๆนะครับผมเพา PTO สีเดิมยังไม่ลอกนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ภายในเครื่องกันนะครับผม ดูภายในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับ คันนี้ก็ เดิมๆนะครับ ยังไม่ได้มีการแกะรื้อใดทั้งสิ้นนะครับผม ดูมาร์คท่อพักนะครับ ก็ยังเดิมๆนะครับผม นี่ครับเดินทุกจุดเลยครับผม แทบจะไม่มีอะไรตำหนิเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้กันครับ ชึบ ดูนะครับไม่มีรอยแกะเลยครับผม สวยนะครับ ตัวนี้เป็นรอยกาวนะครับเป็นรอยกาวแล้วทีนี้มันโดนเครื่องอัดฉีดนะครับมันเลยลอกนะครับผมตัวนี้ ไม่ใช่รอยแกะนะครับ เนี่ยครับรอยน็อตไม่มีเลยครับ รอยน็อตยังดำกิ๊กเลยนะครับ เป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับ โอเคครับผม ครับแล้วเดี๋ยวทีนี้นะครับเราไปฟังเสียงเครื่องแล้วก็ดูการทดสอบขับเลยนะครับผม โอเคครับชมกันเลยครับ อะไรเนี่ย ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ รถไม่ได้ใส่ อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ มันก็เลย ดันดินจะฟรีทิ้งหน่อยนะครับผมเพราะว่ารถเบานะครับ แล้วก็ไม่มีเวทถ่วงล้อนะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ 4 wheel ทำงานปกตินะครับผม 4 wheel